กำลังจะลวกหน่อไม้ไฟ ได้กินกับตำซั่ว นี่ กินกับตำซั่วนะคะ นี่เข้าหม้อแล้วเรียบร้อย โอ้ย ฮัลโหลค่ะโอ้ยกินกับตำบักหุ่งคือสิแซ่บสั่งส้มตำอยู่ บ่มีเครื่องก็เลยบ่ตำเองบักหุ่งก็บ่มี พี่เด้อแนวกินรูซี่ ส้มตำมาแล้วกำลังเทกำลังเท โอ้ยน้ำลายหยอย ดูลวกลวกหน่อไม้ อืม อืม ใหญ่กว่านิ้วก้อยอยู่จักหน่อย อืม ยั่วๆยั่วๆ ครกละห้าสิบบาทอู้ยกินเบิดบ่ล่ะเรา สองคน บุ๋ย อุ้ย เอาไปทิ้งขยะลูก บุ้ยเบิดบ่ล่ะข้อย หลายแท้ล่ะแม่งข้อยสิบ่นั่งไห้ซะบ่ ข้อยสิบ่นั่งไห้ซะบ่ ข้อยเผ็ดเดี๋ยวข้อยซิมก่อนเด้อ ซิมกันซิมกัน แซ่บ อืม เอาออกมา เอาเงินไปลงครัวพุ่นน่ะไปลงรถ ลงรถ อยู่ซื่อกับ กลางเนาะหัวมัน อืมแซ่บหลายแซ่บหลายแสดงว่าผงชูรสหลาย ใส่หลายแซ่บหลายผงชูรสผงนัว อืม อืม แซ่บแซ่บ มาเด้อมาเด้อไผสิกินก็มากินเด้อค่ะเด้อ อืม โอ้ยบ่ถนัด ใส่ขากล้องสิทันบ่นี่ หือ แม่น บ่ทันแหล้ว